ฮะ มีใครเคยเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ไหมครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมว่าสัญลักษณ์แบบนี้มันคืออะไร คืออย่างนี้ครับ ในปี 1776 ที่แคว้นบาวาเรีย ประเทศเยอรมนี ศาสตราจารย์ด้านกฎหมายคนหนึ่ง ได้ก่อตั้งกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่า Illuminati และชายคนนั้นนะครับก็คืออาดัมไวส์เฮาส์โดยที่คาดหวังว่าจะสามารถส่งเสริมความรู้นะครับและเหตุผลในยุคแห่งการตื่นรู้ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Enlightenment Age และพวกเขานะครับก็ยังต้องการต่อต้านอำนาจที่ครอบงำจากศาสนา และรัฐบาลแบบเผด็จการอีกด้วยครับ ในตอนแรกนะครับ Illuminati เนี่ยก็ไม่ได้มีสมาชิกมากมายนักนะครับ แต่ภายในเวลาไม่นาน กลุ่มก็ขยายตัวอย่างรวดเร็ว และมีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้น จนรัฐบาลบาวาเรียเนี่ยก็เริ่มรู้สึกนะครับว่ากลุ่มเนี้ยเริ่มเป็นภัยต่ออำนาจของตน กระทั่งในปี 1785 นะครับ รัฐบาลจึงออกคำสั่งให้ยุบและห้ามกลุ่ม Illuminati รวมตัวกันนะครับ แต่ความลับและตำนานของกลุ่มนี้ก็ยังไม่จบลงแค่นั้น จบจนถึงทุกวันนี้นะครับ Illuminati ก็ยังถูกพูดถึงในหลายทฤษฎีสมคบคิด ว่ากลุ่มนี้ยังคงทำงานอยู่เบื้องหลังและคอยควบคุมเหตุการณ์สำคัญของโลกครับ แม้จะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนก็ตามนะครับ แต่เพราะตัวกลุ่มเนี่ยมีความลึกลับ พวกเขาจะรับสมาชิกกลุ่มนะครับแบบปิดเท่านั้น ทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถจินตนาการได้ง่ายกว่านะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีแผนการใหญ่ควบคุมทุกอย่าง อีกทั้งเพราะการที่มีหลักฐานอยู่น้อยนะครับก็ยิ่งทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าใจว่ามีอยู่จริงแต่ถูกปกปิดเอาไว้ครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกัน คิดว่ามีจริงไหม อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับ